สวัสดีครับ พบพ้อกับสังวาลงานปั้นคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 17 เมษายนเนาะครับ เมื่อวานเป็นจั่งใดเนาะ มีผู้ถืกนำกันบ่เนาะ เมื่อวานมีผู้โชคดีบ่เนาะครับ ครับ บ่ถืกก็บ่ต้องเสียใจเนาะ งวดหน้าเอาใหม่เนาะครับเนาะ คือมื้อนี้ก็ได้ตัวเด็ดมาฝากคือเก่าครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นแก่ปูนลงมาให้เนาะ ซาเล้งแก่ปูนลงมาให้ก็ได้ถามเอาตัวดีต่องวดเอาไปเนาะ ซั่นเพิ่นก็ว่า เออ ลองๆ เบิ่งเด้อ ว่าซั่น ฝันดีอยู่ ว่าซั่น แอดก็เลยพอดีได้สอมิกีก็เขียนไว้ เขียนไว้ฐาน เขียนไว้เสาท่อสองท่อเนาะ เขียนไว้สองท่อแล้วก็ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปชมเนาะ ว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะ เพิ่นได้สองหาง ลองๆ เบิ่งเด้องวดนี้ว่าซั่น ครับ ช่วงนี้ก็อยู่วัดคำเลาะเนาะครับเนาะ ตัวที่แรกเนาะครับ ตัวที่แรก มีเดือยพร้อมครับ มีเดือยพร้อม ตัวที่สองก็สิขึ้นมื้อนี้ก็สิเอาให้แล้วมื้อนี้ ขึ้นรอบแรกเนาะ รอบแรกก็สิเอาให้แล้วมื้อนี้ครับ ก็เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปชมตัวเด็ดอีกเนาะ ว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะ ครับ ที่ขึ้นรอบแรกที่ให้แล้วมื้อนี้ก็พอดีเพิ่นก็แก่ปูนลงมาให้เนาะ ครับ แก่ปูนลงมาให้ กับเอาเครื่องดื่มเนาะครับ มาให้ ขนาดอยู่ผู้เดียวเนาะ เพิ่นก็ขนลงมาให้หลายเนาะ ที่จริงแอดก็กินแต่น้ำส้ม แต่ว่าเอ็มร้อยกับสปอนเซอร์แอดบ่กินเนาะครับ แอดบ่กิน กินได้ก็กินได้แต่แนวนี้เนาะ แต่ซอยกินได้อยู่ เครื่องดื่มสามสี่ขวด กับสปอนเซอร์เนาะครับ เอามาให้ซุมื้อ แต่ว่าเก็บไว้ให้ลูกให้เต้าอยู่บ้านเนาะ เพราะว่าเพิ่นเอามาให้ก็ต้องเอาเนาะ ก็กินได้แต่น้ำส้มกับน้ำแดงครับ นี่ครับ กินได้อย่างเดียว บ่สองอย่างเนาะครับ น้ำส้มน้ำแดงสองอย่างครับ กินได้แต่อย่างนี้แหละ เอ็มร้อย เครื่องดื่ม กาแฟเนาะครับ กาแฟเป็นสปอนเซอร์ เครื่องดื่มต่างๆ สปอนเซอร์ก็บ่เอาเนาะ เอ็มร้อยก็บ่เอาครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมโค้งไปเบิ่งทางตัวเด็ดเพิ่นได้เนาะ เพิ่นให้มาเนาะ เพิ่นก็เอาปูนมาลงให้ เพิ่นก็สิไปวัดท่างามเนาะครับ เพิ่นสิไปวัดท่างาม เพิ่นก็สิไปเฮ็ดฐานพระฐานใหญ่ๆ เนาะครับ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นกาบไม้คล้ายๆ คือกาบแป้นปีกใหญ่ๆ เนาะครับ ติดคล้ายๆ คือยังอยู่ฐานพระเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นสิไปเฮ็ดให้ครูบาอาจารย์ทางพุ้น ทางครูบาอาจารย์ตำทางพุ้นเนาะ เพิ่นไปเฮ็ดจัก 3 4 5 มื้อจั่งสิแล้ว เพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้กินมา เพิ่นไปบิณฑบาตมา เพิ่นก็มาไว้ให้ซะเกิน เพิ่นยังกลับไปเนาะ แต่ละเช้า ช่วงนี้ก็เฮ็ดอยู่นี่เนาะครับเนาะ เฮ็ดอยู่วัดคำเลาะช่วงนี้เนาะ นี่ครับ ตัวเด็ดเพิ่นให้เนาะ ก็เลยได้เอาสอวิกิออกจากถุงเขียนไว้ บ่มีแนวเขียนใส่เนาะ สมุดก็บ่มีเนาะ ก็เลยเขียนไว้ เพิ่นว่าต่องวดลองๆ เบิ่งเด้อว่าซั่น ฝันดีดอกว่าซั่น จักแม่นฝันแนวใด เพิ่นก็ฟ้าวเพิ่นสิไป ท่างามก็บ่ได้ถามคุยสอคักเนาะ เพิ่นมีแต่ให้ตัวเด็ดตัวเด็ดก็เอานำเพิ่นเท่านี้เนาะ ครับ ถ้าหากผู้ใดอยากมากินนำกันเด้อครับเด้อ เครื่องดื่มแอดก็บ่กินเนาะ ทุกอย่างเป็นเครื่องดื่มเนาะ เป็นเหล้าเป็นเบียร์ก็บ่กิน แล้วก็แต่สปอนเซอร์ก็ยังบ่กินเนาะครับ สปอนเซอร์กาแฟก็บ่เอาเนาะ บ่กิน แต่เพิ่นเอามาก็เก็บไว้ใส่ตู้ กับเมียใส่ตู้ให้ลูก ลูกอยู่บ้านเนาะ เขาขับรถขับลายามเขาไปเขามาเขาก็เอาใส่รถใส่ลาไปนำ เก็บไว้ไว้ ข้าวหารังวัดเนาะครับ ข้าวหารังวัด ซั่วติออกเนาะ เก็บไว้ก็ได้เทื่อละสองกระติกใหญ่ๆ เนาะ เก็บใส่กระติกไว้ เป็นเอ็มร้อย เวลาเฮาสีข้าว เวลาเฮาติปั้นข้าวจั่งซี้เนาะ สีข้าว คือมีการมีงานที่หมู่พวกมาโฮมเนาะ ก็ได้เอามา ออกมาให้หมู่กินนำ คันเอาเมือบ้านเนาะ เครื่องดื่มนี่บ่อึดครับ เพิ่นเอามาให้ก็ต้องเอาเนาะครับเนาะ เพราะว่าแต่ละวัดมันหลายเนาะครับ มันหลาย ไปบิณฑบาตมาได้แต่ละเช้านี่ก็บ่ได้หน่อยเนาะ ยามเป็นเทศกาลเป็นงานแฮงหลายคัก ช่วงนี้ก็ติเฮ็ดโป้ปูนให้มันเต็มเนาะครับ โป้ปูนให้มันเต็มแล้วก็ รอบสองเฮาก็ติไล่ขึ้นอีกเทื่อนึงเนาะครับ รอบสองรอบสามคือติเก็บรายละเอียดเนาะครับ รอบสองก็บ่ดน ถ้าหากเฮารอบแรกแล้วเนาะ รอบแรกแล้ว รอบสองก็บ่ดน รอบสามก็มาเทเมื่อวานเนาะครับ เฮาก็เทขาเมื่อวานนี่เนาะ เทขาเมื่อวานนี่ก็ได้ปีกสองด้านน่ะ ด้านละเคิ่งเนาะ ก็เกือบแล้ว มื้อนี้ก็สิเอาให้แล้วเนาะครับ มื้อนี้เอาให้แล้ว เทรอบแรก ตีโป้รอบแรกเอาให้แล้วเนาะ มื้อนี้เนาะ ตัวเมียครับ ตัวทางนี้เนาะ ตัวเมีย ครับ ถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะ บ่ได้พลาดในคลิปต่อไป กดเข้าในช่องสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ ช่องสังวาลงานปั้นก็สิมีตัวเด็ดๆ มาฝากคือเก่าเนาะ ได้นำผู้นั้นผู้นี้เนาะ ก็ได้สรรหาเอามาให้มาฝาก พาท่านผู้ชมชมในด้านฝีมือทางด้านต่างๆ เนาะ การงานปั้น ปั้นสิ่งใดก็ ถ้าหากสนใจก็มาติดต่อเนาะครับ อยากได้ไปปั้นใส่ตามวัดตามวาตามบ้านตามเรือนเนาะ ก็มาติดต่อได้ เบอร์โทร 06 272 69206 เนาะครับ เบอร์โทรถ้าหากอยากปั้นพญานาคใส่ตามรีสอร์ทเนาะครับเนาะ ตามรีสอร์ท ตามบ้านตามเรือน พญานาค เป็นไดโนเสาร์ เป็นปู่เวสสุวรรณต่างๆ เนาะ ได้ทุกอย่างครับ ถ้าหากสนใจก็ติดต่อไว้เนาะ ติดต่อเข้าคิวกันไว้ ช่วงนี้ก็ใจจ่อยกับท่านผู้ชมอยู่ก็บ่ทันได้ลงมือเนาะครับ หัวก็สมปูนแล้วเนาะ สมปูนแล้วก็เลยพาท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวเด็ดเนาะ อาบน้ำให้นกยูงแล้วว่าหั่นเนาะ อาบน้ำไว้ เอาสายน้ำสีดเนาะ สายยางเนาะ น้ำดูดเข้าในโตของนกยูง แล้วก็ความแข็งแกร่งก็สิแข็งขึ้นอีกเนาะครับ ถ้าหากเฮาพรมน้ำไปเรื่อยเนาะ พาท่านผู้ชมไปชมอีกเทื่อนึงเนาะ ตัวเด็ดตัวดี ตัวเด็ดตัวดีมาลี้อยู่พี้เนาะ ครับ ครับ มาลุ้นนำกันเด้อครับเด้อ วันที่ 1 พฤษภาเนาะ งวดนี้ละ 653750 เนาะครับท่านผู้ชม ครับ มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมตัวเด็ดเนาะ จากครูบาอาจารย์คำเลาะนี่ละ เพิ่นก็ได้มาก็เอามาฝากเนาะ ทางนี้ด้านหางครับ มาชมอีกทีหนึ่งเนาะ ด้านหางของนกยูง ก็สิบ่มีลายแววมายุราเนาะ ที่เป็นลายลักษณะนี้เนาะครับเนาะ ด้านหน้าจั่งลายแววยุรา มายุราครับ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมยังโชคดีหมาน วันที่ 1 พฤษภาเนาะครับเนาะ โชคๆ หมานๆ มาลุ้นนำกัน สวัสดีครับ